อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม น้องชอบมากเลยครับเพื่อนๆ ครับ น้องผักบุ้งนี่เขาเลี้ยงลูกดีนะครับเพื่อนๆลูกสามตัวมีแต่อ้วนๆเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับแจ๋วอีกแล้วนะครับ แจ๋วจะพาไปดู น้องหมาครับ ลูกของผักบุ้งครับเพื่อนๆ แจ๋วเอานมแพะมาบำรุงแม่เขาหน่อยครับวันนี้ ผักบุ้ง บุ้งผักบุ้งผักบุ้ง โอ้ยผักบุ้งพี่เอานมแพะมาฝากมาบำรุงหน่อย กินไหม ผักบุ้งกินไหม หนู หนู นี่ครับเพื่อนๆ ลูกของน้องผักบุ้งครับ เดินได้แล้วครับ ลูกของน้องก็มีสามตัวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะบำรุงแม่เขาก่อนครับ ให้แม่เขามีนมให้ลูกกินครับเพื่อนๆ บำรุงแม่ก็เท่ากับบำรุงลูกแหละครับ นะครับเดี๋ยวได้นมแพะมาครับ ผักบุ้งมานี่มา พูดได้พูดได้ พูดได้ครับเพื่อนๆน้องพูดได้ครับ อ่ะ อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม น้องชอบมากเลยครับเพื่อนๆ ครับ น้องผักบุ้งนี่เขาเลี้ยงลูกดีนะครับเพื่อนๆลูกสามตัวมีแต่อ้วนๆเลยครับ อร่อยไหม
ดอก
เป็นยังไงอิ่มแล้วนี่ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว กินเยอะๆลูกจะได้มีนมกิน น่ารักจังเลยตัวเล็กน่ารักจังเลย น่ารักมากเลยครับเพื่อนๆแม่เขาหวงครับ ผักบุ้งหวงนี่หวงลูก ตัวนี้ตัวผู้ครับเพื่อนๆน้องตัวผู้ครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เลยนะครับ นอนนะนอนนะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง บุ้ง มานี่ มาดูดู จับมือหน่อยอืมจับมือหน่อย ไอ้หนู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 ไหนดูไหนแล้วดูไหนแล้วดูไหนแล้วมาดูไหนแล้วมา ดูไหนครับดูไหนครับ น้องดำก็ตัวผู้เหมือนกันครับ <laughs> ตัวนี้ลูกของมึนจังนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลยครับหน้าย่นๆเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเมียครับเพื่อนๆน้องตัวเมียครับ อ้วนมากเลยครับตัวนี้ขนปุย
เอาพี่เอ็กพี่เอ็กเปิดเลย
สวยมากครับ ลูกสามตัวมีแต่อ้วนๆเลยครับเพื่อนๆ
นู่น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 
ไม่กวนแล้วพี่ไม่กวนแล้ว นอนนะ นอนนะ นอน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  ไปแล้ว เดี๋ยวไปให้อีก ตัวหนึ่งครับ ชื่อน้องหนูครับเพื่อนๆท้องเหมือนกันครับอีกตัวหนึ่งครับ ยังไม่คลอดครับ หนู หนู นี่ครับ โอ้ยท้องใหญ่แล้วพี่เอานมมาฝากกินไหม กินเป็นไหมนมแพะ โชค โชคจะกินด้วยนี่จะกินกับแม่นี่ น้องหนูนี่ก็เป็นแม่ของน้องโชคนะครับเพื่อนๆ น้องโชคโตแล้วเขาก็ ท้องอีกแล้วครับ จะมีน้องให้น้องโชคเลี้ยงอีกแล้วครับเพื่อนๆ หิวไหม หิวนะเดี๋ยวพี่ให้กิน แป๊บหนึ่งนะ ท้องเริ่มใหญ่แล้วครับเพื่อนๆอีกไม่นานก็คลอดแล้วครับ หนูมาหนูมานี่ หนู มา
หมูอยู่ร้อยให้ร้อยเจ็ดบ่ แม่นบ่
น้องโชคก็ แย่งแม่กินนะครับเพื่อนๆ โชค ติดแม่เหมือนกันครับ ขนาดโตแล้วก็ ยังติดแม่อยู่เลยครับเพื่อนๆ แม่ก็จะมีน้องออกมาให้เลี้ยงอีกแล้วครับ โชคจะได้เลี้ยงน้องแล้วเด่น โชคจะได้เลี้ยงน้องแล้วเด่น มาอ่ะกินแล้ว แม่ไม่รู้กินก็น้องโชค กินหมดเลยครับ หนูมานี่เร็ว ไปแล้วนะ
โอ้บ้านสี่โมงแล้วเนี่ย
หนู ขี่ไปแล้วเดี๋ยววันหลัง เอามาให้กินใหม่นะ โอ้ยท้องใหญ่มากเลย ท้องใหญ่แล้วจะคลอดแล้ว หนมเปื้อนหน้าเลย โอ้ บัวบานมาจากไหนบัวบานหนูมาจากไหน
ขอ ไปขอเขากินให้กินได้
หนูมาจากไหน น้องบัวบานครับเพื่อนๆ โตเป็นสาวแล้วครับ มาจากเล่นที่ไหนโอ้เลีย หอมแก้มอีกหอมแก้มพี่อีก
โอ้ย
หนูมาจากเล่นที่ไหนไม่เห็นทั้งวันเลยวันเนี้ย
มาหอดจะบ่ายสองบ่ายโมงแล้วบ่ายเที่ยงพอดี ไปบ้านเบซิ่งกินเขาว เบซิ่งหาตอนรับดีดีเพราะมัน เคย
บัวบานโตแล้วโตแล้วเป็นสาวแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดแล้ว พระอะไรปะ
เดี๋ยววันหลังเอามาให้กินใหม่นะ
โอ้ ฝนมันเศร้าไปเถอะ
ลอยมาจากไหนบัวลอยมาจากไหนมาจากไหนครับไหนไหน ไหนอันนี้บัวบาน อุ้ยคิดถึงคิดถึง คิดถึงพี่นี่คิดถึงพี่นี่ โอ้ย ดีใจใหญ่เลย
ก็คือหยังอ่ะก็คือแบบครูเดชแม่นบ่ก็เบิ่งไลฟ์สดแล้วมัน
คิดถึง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 โอ้ย โอ้ย
นี่ยังไงช่วงยัง
กินอะไรล่ะมึง
น่ารักมากเลยครับเพื่อนๆ
ไปไหนจะไปไหนมานี่
ไหนอุ้มหน่อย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 อุ้ยคิดถึงคิดถึง คิดถึง น่ารักมากเลย โอ้ย น่ารักมากเลย ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ๋วด้วยนะครับ สวัสดีครับ